สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ จะเห็นว่าเสียงมันเปลี่ยนนะคะนัตตี้เป็นหวัดนะคะ ก็เลยเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ ก็ว่าจะมาทำ Howto ลุคนี้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาทำสักทีนะคะ วันนี้มาทำ Howto ลุคนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่าขอกันเข้ามาเยอะมากจริงๆ เริ่มเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเพื่อเป็นการเตรียมผิวนะคะนัตตี้จะลงเป็นสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ ฉีดพรมให้ทั่วผิวหน้าได้เลย เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนนะคะ การฉีดสเปรย์น้ำแร่ลงไปก่อนนี้ก็จะทำให้การแต่งหน้าติดทนมากยิ่งขึ้นด้วยนะจ๊ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เรื่องของงานผิวนะคะ คือลุคนี้จะแน่นมากๆที่ตานะคะนัตตี้ก็เลยจะไม่ลงรองพื้นที่มันแบบดูหนาดูหนักหน้าเกินไปนะคะนัตตี้เลือกลงเป็น cushion นะคะจาก Sephora ตัวนี้เลย ก็ค่อยๆ tap แตะๆนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าค่ะนัตตี้ชอบ cushion ตัวนี้เพราะว่าคือสีเขาไม่วอกอะสีเขาแบบเข้ากับสีผิวนัตตี้มากเลยนัตตี้ใช้เบอร์สองศูนย์นะคะ แล้วมันแบบไม่หนาไปนะคะ ปกปิดได้ปานกลางนะคะ จุดไหนที่แบบว่ามีจุดด่างดำเห็นชัดอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้คอนซีลเลอร์อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่มันด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้ทาลงไปแล้วมันก็แห้งไปเลย เห็นปะจะเห็นว่าสีมันแบบไม่เวอร์นะคะ เสร็จแล้วนัตตี้ก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ต่อนะคะ เพราะนัตตี้มีจุดด่างดำจากสิวเยอะเลยนะคะ จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ค่ะของเซซานใช้สีสองศูนย์ค่ะ ใช้ฟองน้ำนะคะ ค่อยๆเกลี่ย tap tap คอนซีลเลอร์ลงไปนะคะ ฟองน้ำตัวนี้ของเบอร์แปดแปดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาลบจุดด้อยบนใบหน้ากันเถอะนะคะ ลบหน้าลบแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เป็นตัว palette ตัวนี้นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ palette จากซูเปอร์มัมนะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะจ๊ะ ที่ใช้เป็นสีนี้นะคะ ก็ shading บริเวณกรอบหน้านะคะ ตรงไหนอยากลบก็ แรงเงาลงไปนะคะ จริงๆนะตี้ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าแบบโทนๆนี้ในแนวนี้สักเท่าไหร่นะคะ ปกติจะแบบถนัดเรื่องของ แต่งแบบแนวใสๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ แบบนี้ไม่ค่อยถนัด แต่อยากดูก็จัดให้นะคะ ตรงไหนแก้มเยอะก็ ลบลงไป ทำแก้มตอบๆเสร็จแล้วก็เกลี่ยนะคะ โดยใช้ฟองน้ำนะจ๊ะ หรือว่าใช้แปรงใช้มืออะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัด พยายามเกลี่ย พยายามเกลี่ยๆออกไปใส่ลายผมนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ มาเซตแป้งกันนะคะ นัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ Ingrid ค่ะ เป็นแป้ง Translucent นะคะ เป็น Translucent Powder ก็ใช้ควบคู่กับแปรงปัดนะคะ ปัดเบาๆทั่วผิวหน้านะจ๊ะ เป็นการเซตค่ะ หรือถ้าใครหน้าไม่มันมากเนี่ยก็ปัดแค่เฉพาะส่วนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะงานคิ้วนัตตี้เลือกใช้เป็นตัวนี้นะคะ อาชิตาค่ะ Perfect Brow Waterproof นะคะมาพร้อมกับพู่กันแบบนี้เลยใส่ในจานสีนะคะ นิดเดียวก็พอนะเพราะว่าเราใช้แค่นิดเดียวนะคะ ก็แค่นี้นะใช้แปรงนะคะแตะ ลอง test ก่อน เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะเขียนลงบนคิ้วเลยนะตี้ก็จะเขียนแบบเน้นๆแบบกรอบๆคิ้วนะคะให้ดูแบบมันดูชัดขึ้น จะไม่ได้เขียนทั้งคิ้วนะคะเพราะว่าคิ้วนัตตี้มันเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมา shading สันจมูกนะคะด้วยตัวนี้เลย ดับเบิลยู เซเว่น นะคะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะ ใช้แปรง ก็จะไล่มาตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ จะเน้นตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่าแบบ ลุคฝรั่งเขาดั้งโด่งอะเนาะ เสร็จแล้วก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะนัตตี้เลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ของ Maybelline ค่ะปัดลงไปนะคะให้สีคิ้วมันกลมกลืนกันนะคะ มาแต่งตากันต่อนะคะนัตตี้จะลงเป็น primer นะคะเป็น Eye Primer จาก Beauty Buffet นะคะ ทาลงไปที่เปลือกตานะคะจะทำให้อายแชโดว์เนี่ยสีมันเด่นชัดแล้วก็ติดทนขึ้นนะคะ แต่งตาต่อนะคะนัตตี้เลือกใช้เป็น palette นะคะตัวนี้เป็น palette smoky จากโซอีวานะคะ สีเขาจะเป็นสีออกแนว smoky สวยมากเลยก่อนอื่นก็จะใช้สีนี้ก่อนนะคะ ใช้ร่วมกับแปรงโซอีวาเช่นเดียวกันนะคะ ทาทั่วเปลือกตานะคะรวมไปถึงที่ใต้คิ้วด้วย ให้ดูสว่างขึ้นนะคะ ต่อไปก็ยังอยู่ที่ palette เดิมอยู่นะคะนัตตี้จะใช้เป็นสีนี้ Dust and Memory นะคะ ตัวนี้เลยจะทาเน้นลงไปบริเวณเบ้าตานะคะ ก็ยังคงอยู่ใน palette เดิมนะคะจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยคือสีนี้นะคะแต่นิดเดียวก็พอจะเน้นที่บริเวณหางหางตานะคะ ต่อไปนะคะเขียน eyeliner นะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะจาก หนึ่งศูนย์สองแปด Waterproof Extreme Eyeliner Pen นะคะตัวนี้จะมีสองหัวก็จะเป็นหัวดินสอสีดำแบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นฟองน้ำนะคะจะเขียนบริเวณ inner ก่อนนะคะ พอเขียน inner เสร็จแล้วก็จะมาเขียนที่บริเวณเปลือกตานะคะแต่ว่าให้ชิดกับแนวขนตามากที่สุดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้เราใช้ฟองน้ำนะคะหรือว่าใครที่ไม่มีแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้พวก cotton bud หรือว่าใช้แปรงในการ blend ก็ได้ให้มันดูฟุ้งๆนะคะ การแต่งหน้าแนวๆนี้เนี่ยมันจะหลายขั้นตอนหน่อยเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะจ๊ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยที่จะกลับมาที่ palette eyeshadow เดิมนะคะจะใช้เป็นสีดำนะคะคู่กับแปรงที่มีลักษณะแบนๆแบบนี้นะคะ สีดำนี่เลย จะทาทับลงไปบริเวณ liner ที่เราทาลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะให้เกิดความฟุ้งขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เป็นการ set liner ของเราเนี่ยไม่ให้ไหลเยิ้มด้วย แปรงอันนี้เป็นของ Super Mom นะคะ เบอร์ศูนย์เจ็ดเก้าต่อไปนะคะมาเขียนที่ขอบตาด้านล่างกันนะคะใช้เป็นตัวเดิมเลยนะคะหนึ่งศูนย์สองแปดตัวนี้นะขอบตาด้านล่างนะคะให้หมดเลย เหมือนเดิมค่ะใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ กลับมาที่อายแชโดว์สีดำนะคะ ทาทับลงไปนะคะ ให้มันดูเหมือนเป็นการไล่สีฟุ้งๆนะคะ อย่างที่บอกว่ามันหลายขั้นตอนหน่อยก็ต้องแบบเออใจเย็นๆด้วยนะคะ ค่อยๆแต่งค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆก็จะได้ตาที่ดู smoky ดูอินเตอร์เบาๆนะคะต่อไปมาตวัดหางอายไลเนอร์กันนะคะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ Mistine Maxi Black ค่ะ ที่ก็จะเขียนเน้นเฉพาะที่หางตานะคะ ยกขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ดัดขนตานะคะ ต่อไปปัดมาสคาร่านะคะนัตตี้เลือกเป็นตัวนี้นะคะเป็นมาสคาร่าจากหนึ่งศูนย์สองแปดค่ะใครที่อยากจะติดขนตาปลอมก็ติดได้นะคะแต่ว่านัตตี้ไม่ติดนะคะ ปัดมาสคาร่าได้เลยชอบเด้งๆก็ปัดรอบแรกแล้วก็รอให้มันแห้งแล้วก็ปัดรอบสองทับได้นะคะ เราจะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะจ๊ะ แต่งตาเสร็จแล้วนะคะมันจะมีพวกเศษอายแชโดว์ที่มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวใช้แป้งพับนะคะใช้แป้งพับอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ที่ใช้เป็นของ Q Press นะคะ สี เอ็น หนึ่ง ก็ใช้แปรงนะคะปัดที่บริเวณใต้ตานะคะให้มันดูแบบ สว่างสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ปัดพวกเศษอายแชโดว์ที่มันตกลงมา ต่อไปก็ปัดแก้มนะคะ แต่ว่าแก้มมันจะไม่เน้นเราจะแบบนิดๆเดียวก็พอนะคะนัตตี้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ ดับเบิลยู เซเว่น ค่ะ สีชมพูแบบอมส้มๆหน่อยนะคะ ปัดนิดเดียวก็พอนะ เน้นที่บริเวณนี้นะคะ มาทาลิปกันนะคะนัตตี้เลือกเป็นของ Wet เอ็น วาย นะคะ มันจะเป็นสีแดงแบบช้ำๆหน่อยนะคะ เป็นสีประมาณนี้นะ ตัวนี้จะชื่อสีว่า Cherry Bomb นะคะ อี เก้าหนึ่งแปด ดี ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนัตตี้จะลงเป็นไฮไลท์นะคะ ใช้เป็นของ The Balm Mary Louise นะคะ ก็ทาลงไปบริเวณจุดกระทบแสงนะคะ จมูกตรงนี้ บริเวณโหนกแก้มนะคะ ลงบริเวณใต้คิ้วด้วยนิดหน่อยนะคะ ให้ดูวาวๆ หน้าผากค่ะ แล้วก็บริเวณกระจับปากนะคะ คางด้วย ลงไฮไลท์ก็จะทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เซตด้วยสเปรย์น้ำแร่อีกรอบหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตี้ขอไปใส่วิกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่วิกเป็นฝรั่งนะคะ เอาวิกมาให้ดูก่อนว่า เพราะว่านัตตี้ว่าต้องมีคนถามเยอะแน่เลยว่าวิกคือแบบไหนแล้วก็ซื้อมาจากไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าวิกทอมือนะคะ จะเห็นว่าตรงหนังศีรษะเนี่ยจะเหมือนจริงมากๆเลยเวลาที่เราเอาแนบกับเนื้อของเรานะคะ เนี่ยมันจะเหมือนแบบผมมันงอกมาจากผิวของเราจริงๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เรียกว่าวิกทอมือนะคะ หรือว่าเรียกว่า Lace Front Wig อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะนัตตี้ได้มาจาก eBay นะคะ ซื้อที่ eBay นะคะ ที่อื่นนี่ไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะ ก็ลองๆเข้าไปหาดูกันได้ มีหลายแบบหลายสีแบบลอนแบบตรงอะไรอย่างเงี้ย มีเยอะแยะนะคะ โอเค เดี๋ยวตี้ใส่ก่อนนะ จัดก่อนนิดนึงนะคะ ไม่ได้ใส่นานละ ใครจะใช้แบบว่า เน็ตคุมศีรษะอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ แต่ว่านัตตี้ไม่ไม่ถนัดนะคะ ตี้ไม่ถนัดนัตตี้ชอบถนัดแบบนี้มากกว่า เป็นภาพที่ตลกหน่อยนะคะ ระหว่างการใส่ มันก็จะมีตัวล็อกที่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ล็อกเข้าไป จะจัดให้มันเข้ากับ ศีรษะของเรานะคะ เดี๋ยวขอจัดก่อนแป๊บนึงนะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลุคนี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนที่คลิกเข้ามาดูด้วยนะคะก็สามารถเอาไปแต่งตามได้นะคะมันอาจจะใช้เวลาแต่งนานนิดนึงแล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะก็ค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะคืออย่างที่บอกว่านัตตี้ก็ไม่ถนัดนะคะกับแนวนี้เลยนะคะก็เป็นครั้งแรกที่มาแต่งให้ดูแนวนี้ให้ดูใน YouTube นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนัตตี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะเวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆเราจะได้ชมกันไม่พลาดทุกคลิปนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ